Signature ของคันนี้นะครับเป็นกันชนหน้านะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับกันชนหน้าเหล็กแบบนี้นะครับ เหล็กจริงๆนะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัว Eagle Wheel นะครับลายแบบนี้นะครับสวยงามมากๆพร้อมรัดด้วยยาง Monster AT3 นะครับตัวบันไดข้างนะครับจะเป็นตัวของ Hamer นะครับด้านข้างนะครับเรายังมีในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ ตัว roll bar นะครับก็เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับตัวยอดฮิตของเรานะครับที่เราติดตั้งเข้าไป ตัวด้านล่างก็จะมีตัว กันชนเหล็กนะฮะเนี่ย ผมเคาะทุกทีเลยเจ็บมือแล้วเนี่ย มิตซู สเตชันในวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดหมายที่จะนำรถยนต์มิตซูบิชิ1คันนะครับมาส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดตราดแต่ตอนนี้ระหว่างทางนะครับเราก็มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมนะครับรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยเช่นกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่น4ประตู GLS นะครับ4x4 เกียร์ธรรมดาคันนี้เนี่ยราคาเงินสดนะครับจะอยู่ที่ 945,000 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่เราได้ติดตั้งไปให้กับรถคันนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับจากเดิมที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับก็เป็นเรียบๆธรรมดาเราก็ทำการตกแต่งนะครับให้เป็นสีดำทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเป็นเหมือนสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูมีความเป็นดุๆมากขึ้นนะฮะฝากระโปรงนะครับเราก็ทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวฟอนต์หนังสือสีแดงแบบนี้นะครับเขียนว่า Triton Sport แบบนี้นะฮะ ก็รับกันดีนะครับตัดกันดีกับตัวสีของรถนะครับที่เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงก็สวยงามมากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ signature ของคันนี้นะครับเป็นกันชนหน้านะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับกันชนหน้าเหล็กแบบนี้นะครับ เหล็กจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนหน้าของ Hamer นะฮะก็ทำให้ตัวรถนี่ดูแบบดุดันมากขึ้นนะครับดูออฟโรดมากขึ้นเลยทีเดียว ผมบอกงี้เลยนะฮะราคาไม่เบาเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเราแถมให้ลูกค้านะครับพร้อมกับตัวหูโอเมก้าแบบนี้นะครับสีแดงนะครับเป็นเหล็กจริงๆเช่นเดียวกัน แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับแบบนี้นะฮะทำให้ตัวรถเนี่ย ดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ประโยชน์การใช้สอยนะครับก็ครบครันเลยทีเดียว ตัวไฟหน้าของตัว ไทรทัน 4 ประตูคันนี้นะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีไฟ daylight มาให้คันนี้เรามีการติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะครับเป็นสีดำด้านตัดด้วยเส้นสายสีแดงแบบนี้นะครับเขียนว่าไทรทันทำให้ตัวรถเนี่ยดูรับกันดีนะครับกับชุดแต่งต่างๆที่เราได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ มาในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเราจะมีคิ้วล้อนะครับติดตั้งแบบนี้ไปให้นะครับแล้วก็ตัดด้านหน้าไปให้รับกับตัวกันชนหน้าเหล็กแบบนี้นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับโชว์หมุดปลอกสีเงินแบบนี้นะครับขนาด6นิ้วสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ชุดล้อแม็กของเรานะครับพร้อมกับตัวยางล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัว Eagle Wheel นะครับลายแบบนี้นะครับสวยงามมากๆพร้อมรัดด้วยยาง Monster AT3 นะครับ285 60 R18 ก็เป็นยางที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับที่ ให้ได้ทั้งความเงียบและความนุ่มนะครับแล้วก็ในขณะที่ยังมีลวดลายนะครับที่เป็นเหมือนยาง all terrain ที่ สวยงามนะครับเหมือนเป็นแบบดูเป็นออฟโรดนะครับมากขึ้น นะฮะตัวนี้แนะนำเลยนะครับ มาในส่วนของตัวกระจกหูช้างมองข้างแบบนี้นะครับเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะครับเราตกแต่งให้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้นะครับสวยงามดูหรูหราพรีเมียมมากเลยนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับอย่างที่เราบอกไปทุกๆคลิปว่าเราติดตั้งให้กับทุกคันนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามสีดำแบบนี้ฮะด้านบนนะครับเราจะมีราวหลังคานะครับที่ติดตั้งเพิ่มไปให้ทำให้รถมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะครับตัวนี้เป็นงานตัวใหม่นะครับก็สวยงามนะครับเป็นดำด้านแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีแดงเขียนว่าไทรทันแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวมือเปิดประตูแบบนี้นะครับที่เดิมเป็นโครเมียมแต่เราทำการครอบเข้าไปนะครับให้เป็นสีดำด้าน ก็ดูสวยงามนะครับดูทำให้ตัวรถดูดุนะครับเข้ากับชุดแต่งต่างๆที่เราได้ติดไปให้ นะฮะ แล้วก็ signature อีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นตัวบันไดข้างนะครับอาจจะดูเลอะเทอะนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เราขับลุยฝนกันมานะฮะ ตัวบันไดข้างนะครับจะเป็นตัวของ Hamer นะครับเป็นเหล็กจริงๆเช่นเดียวกันนะฮะ เนี่ยฮะแข็งแรงนะฮะแข็งแรงใช้งานได้จริงแล้วก็รองรับน้ำหนักได้เป็น100 กิโลเลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่เห็นตามนี้เลย ด้านข้างนะครับเรายังมีในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์นะครับด้านข้างที่ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับเขียนว่า 4x4 นะครับกลัวเดี๋ยวไม่มีใครรู้นะครับว่าคันนี้เป็นออฟโรดนะครับเราติดตั้งสติ๊กเกอร์เข้าไปนะครับที่เป็น 4x4 แล้วก็ตัวรถนะครับในขณะที่ตัวรถเป็นสีดำเนี่ยเราก็ออกแบบสติ๊กเกอร์ให้เป็นสีเทาเพื่อให้ตัดกับตัวรถนะครับให้สวยงามมากยิ่งขึ้น นะครับ ในส่วนของตัว roll bar นะครับก็เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับตัวยอดฮิตของเรานะครับที่เราติดตั้งเข้าไปOutlander นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปว่าเนี่ย ฮะเหล็กจริงๆนะครับเหล็กจริงๆไม่ใช่พลาสติกนะครับไม่ใช่ติดหลอกนะครับสามารถที่จะผูกนะครับที่จะใช้งานได้จริงนะฮะ เรามาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายเราจะมีการติดตั้งตัวครอบโคมไฟท้ายเข้าไปให้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับเข้าเซตกันดีกับตัวครอบไฟหน้าข้างหน้านะฮะก็มีเส้นสายสีแดงนะครับเช่นเดียวกันในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมีตัว กันชนเหล็กนะฮะเนี่ย ผมเคาะทุกทีเลยเจ็บมือแล้วเนี่ย กันชนเหล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เช่นเดียวกัน นะฮะมีตัวหัวบอลนะครับที่เอาไว้ต่อพ่วงนะครับในการสำหรับลากจูงนะครับแล้วก็มีตัวไฟ LED แบบนี้นะครับเป็นเหมือนไฟถอย พร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะครับเนี่ย เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะลากจูงได้เบื้องต้นได้จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว นี้นะฮะเป็นตัวเปิดฝาท้าย ก็จะมีกล้องมองหน้ามาให้ ในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายนะครับก็จะมีกล้องมองหลังนะครับแบบนี้มาให้นะครับตัวครอบเขาก็เว้าตัวกล้องมองหลังมาให้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยพอครอบไปแล้วก็ดูสวยงามเพราะเดิมเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมนะอันนี้เป็นดำด้านสวยขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นด้านบนนะครับไม่ใช่แบบว่าเราขนของอะไรมานะครับอันนี้เป็นตัวบันไดข้างนะครับ บันไดข้างของเดิมที่ติดรถมาจากโรงงานนะครับเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนบันไดข้างคันนี้เป็นHamerนะครับก็ ของเดิมเราก็คืนลูกค้าไปให้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเรามาดูว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของตัวฝาครอบถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับมีโลโก้คำว่า ไทรทัน นะฮะมีเส้นสายสีแดงสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ นี่คือในส่วนของภายในนะครับของรุ่น GLS 4x4 นะครับคันนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าอุปกรณ์ในเรื่องของการใช้งานต่างๆก็มีมาให้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะตัวกระจกหูช้างซ้ายขวานะครับปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันมีตัว ป้องกันการลื่นไถลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบตัวนี้มากเพราะว่าปกติมันจะอยู่ในรุ่นท็อปๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเป็น 4 wheel ก็มีด้วยเช่นเดียวกันคือตัวปรับลำแสงไฟหน้านะครับสามารถเลือกปรับได้นะครับระดับตามนี้เลยมันจะมีเลขบอกอยู่ นะฮะ รุ่นนี้นะครับยังคงเป็นเบาะผ้านะครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ให้แล้วนะครับในสำหรับรุ่นนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปรับในเรื่องของตัวโหมด Entertainment ต่างๆในส่วนของตัวหน้าจอนะฮะปรับลดเสียงเพิ่มเสียงหรือว่าเวลาเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับสายหรือวางสายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นการปรับทิปต่างๆในส่วนของโหมดเรือนไมล์หน้าจอนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับก็จะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เดิมเนี่ยยังไม่รองรับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขารองรับแล้วนะครับ ทำให้ตัวหน้าจอหรือว่าสำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือ Android เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้แบบหน้าจอคล้ายๆกับตัว สมาร์ทโฟนของตัวเองเลยนะครับก็ทำให้สวยงามมากขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับระบบแอร์จะเป็นตัวแอร์อัตโนมัตินะครับแต่ยังไม่แยกซ้ายขวาแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของโหมด Auto Start Stop นะครับที่เวลาเราขับไปนะครับเราจอดนิ่งหรือว่าเราไปติดไฟแดงนะครับก็เครื่องยนต์จะดับเครื่องยนต์ให้นะครับแล้วก็จะติดให้เองเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับแต่ถ้าไม่ชอบโหมดฟังก์ชันแบบนี้นะครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปิดได้จากตรงนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นโหมดการขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็ จะมีเป็น 2H 4H แล้วก็ 4HLC แล้วก็ 4LLC นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ตามต้องการเลยนะครับ แล้วแต่พื้นที่ถนนที่ลูกค้าขับไปเจอนะครับ หมดเวลากับ มิตซู สเตชัน ในวันนี้แล้วนะครับ ทุกท่านนะครับสามารถที่จะเข้าไปติชมผมได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สามารถบอกผมได้นะครับว่าให้ปรับปรุงในส่วนของข้อมูลตรงไหนนะครับ หรือว่าทุกท่านอยากให้ผมนำรถรุ่นใดนะครับ มารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ส่วนถ้าหากท่านใดนะครับที่กำลังสนใจรถยนต์มิตซูบิชิสักหนึ่งคันนะครับ แต่ว่ากำลังหามองแต่ส่วนลดนะครับ ผมบอกเลยว่า มองหาที่ไหนก็ได้นะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้ ต่างจังหวัดใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ถ้าท่านนะครับกำลังมองหารถยนต์มิตซูบิชิสักหนึ่งคันที่แต่งเต็มนะครับ จัดหนักจัดเต็มแต่งสวยๆหล่อๆออกมาจากโชว์รูมเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามทักแชทได้นะครับ หรือว่าถ้าหากใครสายด่วนโทรหาผมนะครับ ก็เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมพร้อมบริการทุกท่านนะครับ ด้วยความจริงใจเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่ก่อนการขายนะครับ หรือว่าหลังจากการขายนะครับ ยินดีที่จะเป็นเพื่อนนะครับ เป็นพี่เป็นน้องนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับ ทุกๆท่าน ถึงแม้ว่าจะออกรถไปแล้วหลายๆปีนะครับก็สามารถที่จะโทรคุยกันได้นะครับ เพราะรถ1คันเนี่ยไม่ใช่ราคา 10 บาท 20 บาทนะครับ เราก็ยินดีบริการให้ท่านนะครับ ตลอดไปเลย และทุกท่านนะครับยังสามารถติดตามผมต่อได้นะครับ ที่ช่องทาง YouTube ชื่อช่องว่า Mitsu Station นะครับ ก็ผมจะมีการอัปเดตนะครับ แล้วก็ลงคลิปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพจ Facebook เราก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ก็ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับ แล้วก็รับชมในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ผมก็จะไปลงรายละเอียดไว้ให้ในนั้นนะฮะ ส่วนใน รูปภาพต่างๆ ที่เราได้ทำการรีวิว หรือไม่ได้รีวิวก็ตามนะครับ รูปภาพสวยๆนะครับต่างๆ มากมายเราจะไปลงไว้ในทาง Instagram นะครับ _กล้าคาเซล ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราทำช่องทาง TikTok นะฮะ ทุกท่านสามารถเข้าไปชมไฮไลท์นะครับ ผมจะมีไฮไลท์เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เข้าไปโพสต์ไว้ในนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ขอฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีก อย่าลืมรอติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า มิตซู สเตชัน สวัสดีครับ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for Much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I.